แม่แก้วเผยโมเมนต์น่ารัก แชะภาพคู่กับญาญ่าว่าที่ลูกสะใภ้เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยแหละค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ และหวานใจสาวญาญ่าอุรัสยา ที่ก่อนหน้านี้ณเดชน์ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอสาวญาญ่าแต่งงานที่ประเทศอิตาลีท่ามกลางเพื่อนๆที่เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ซึ่งหนุ่มณเดชน์ยังเผย plan แต่งด้วยว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะเวลาและไม่ได้เร่งรัด และให้เราสองคนเป็นคนตัดสินใจ เพราะเป็นอนาคตของเราสองคนแต่ไม่ใช่ในปีนี้แน่ๆ ล่าสุดแม่แก้วได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักกับญาญ่าพร้อมลงแคปชั่นว่า อุ๊ย อย่าอิจฉานะ คริคริ #ความสุขยามค่ำนะคะ เพื่อทุกคนด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแม่ย่ากับลูกสะใภ้ที่น่ารักมากๆ เข้ากันได้ดีสุดๆไปเลยค่ะ